สวัสดีครับนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ มาเบิ่งวิธีการ เลี้ยงงัวนะครับของ เอส พี อาร์ Farm นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่เป็นเปลือกมันนะครับ เปลือกมันล่างนะครับ ซึ่งมื้อหนึ่งเขาให้นะครับงัวทั้งหมด กับควายนะครับทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวนะครับ แต่ส่วนงัวน้อยเขาสิบ่ได้ให้นี่สิกินอาหารนะครับ ทั้งหมดห้าถังนะครับก็สิ กากมันห้าถังนะครับก็สิมีอาหารอีก เครื่องถังครับถังสีนะครับแล้วก็ห้ำอีก หนึ่งถังสีนะครับที่เราสิให้ อาหารยามมื้อเช้านะครับหลังจากนั้นให้อาหารเสร็จนะครับเราก็สิให้ฟาง นะครับมื้อนี้สิเบิ่งวิธีนะครับ เราใส่ส่วนส่วนผสมเราใส่หยังอิหยังแหน่นะครับสิกินยามมื้อเช้านะครับ หลังจากนั้นประมาณจักสี่ห้าโมงเราสิปล่อยเข้าแปลงนะครับ นี่เป็นอาหารลดต้นทุนนะครับตันหนึ่งอยู่ที่ หกร้อยบาทนะครับถือกิโลละหกสิบสตางค์นะครับตัวนี้เรา เรามาจากโรงงานแป้งนะครับเป็นเปลือกมันล้างนะครับตัวนี้ อยู่กุดลังนะครับมองไปรับเอาเอารถเจ้าของนี่รับไปแก้เอาได้เจละตันนะครับ งัวน้อยกำลังกินอาหารครับวันนี้ให้อาหารโดยตรงนะบ่ได้ผสมอีหยังนะครับงัวน้อย นะครับ ผสมอาหารลงไปแล้วนะครับผสมอาหาร อาหารเครื่องถังสีนะครับ ใส่กากมันนะครับเหลืออีก ห้ำนะครับห้ำอีกถังสีหนึ่งนะครับที่ถังสีตัวนี้ ที่เราใส่นะครับตัวนี้ก็มีเรือมาแล้วครับ อีกหน่อยเรือสิมากวดแล้วครับมาเก็บกินกากมันนะครับ เดี๋ยวไปตักเอาห้ำก่อนครับห้ำอีกถังสีหนึ่ง จากนี้กากมันนะครับมีอาหารนะครับปกติ สุดท้ายก็จะเป็นห้ำนะครับ หลังจากนั้นก็จะผสมให้เข้ากันนะครับเราก็จะไปให้งัวนะครับ นี่งัวน้อยเริ่มมาเก็บกิน กาก กากมันนะครับติดติดมากับอาหารนะครับ อาหารที่เอาใส่นะเป็นอาหารตาลูกน้ำยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ เดี๋ยว ผสมเข้ากันนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งต่อนะครับ ตอนเอาไปให้งัวนะครับ คือผสมเข้ากันเรียบร้อยนะครับพร้อมเสียวไปให้งัวนะครับตัวนี้ ครับหลังจากเราผสมเรียบร้อยนะครับเราก็นำ กากมันนะครับที่ผสมอาหารผสมห้ำมาแล้วนะครับนำไม้งัวนะครับ กินดีนะครับตอนนี้ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกนะครับที่เรา ได้เฮ็ดขึ้นนะครับตัวกับผมเองได้เฮ็ดขึ้นนะครับผิดพลาดประการใดนะครับ หรือเว้าติดขัดสะดุดหม้องใดนะครับก็ให้คำติชมแนะนำกันเข้ามานะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมีเวลาว่างนะครับหรือตรงกับเสาร์อาทิตย์นะมีภารกิจอันใดครับเดี๋ยวผมจะลงให้เบิ่งนะครับให้ชมนะครับฝากติดตามเลยนะครับเด้อครับผม สวัสดีครับ